สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ใน map มันชื่ออะไรนะ ลืมอีกแล้ว ก็คือเขาให้มาขับ ATV นะ แล้วก็ขับขึ้นเขาไปเนี่ย โอ้ สวยจัด เฮ้ย ตรงนี้เป็นเหวเลย ไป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  เราโอ้ย ชนคนอื่นได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เลื้อนจัด เอ้ย ตรงนี้ระวังระวัง สวย ตรงนี้สะพานไป ตรงนี้เป็นสะพานมีโค้งนิดนึง checkpoint 1 checkpoint แรกของเรา เราขับต่อไปได้ไหม ตรงนี้มันจุด spawn ด้วยใช่ไหมเนี่ย เช็คแป๊บ โอเคใช่ เราไปต่อเลย อือฮึ เฮ้ย เออ เฮ้ย เกือบ เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ตรงนี้เป็นภูเขา มีรถใครมาจอดตรงนี้เนี่ย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มาถึงข้างบนแล้ว ตรงนี้อะไรเอ่ย ทางขวาไม่ไปแล้วกันไปทางซ้าย ไป นี้หลุม ลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง โอ้ มา อีกรอบ รอบนี้ไม่ควรพลาดแล้ว เอ้ย เบาๆเบาๆ โห โค้งแบบ Checkpoint 2ทุกคนลืมบอกนะ เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ มันมีที่นั่งข้างหลังด้วยนี่อ่ะ เห็นไหม ให้คนนึงขับ คนนึงนั่ง ประมาณนั้น ชวนกันมาเล่นได้ ไปกันต่อ ว้าย โอ้โห กดไม่ไป เฮ้ย ตรงนี้พื้นเป็นรู โอเคผ่านมาได้ ตรงนี้น่าจะลงไม่ได้เหมือนเดิม ลงมาฝั่งนี้ โอเคขึ้นมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้ต้องเหินต้องเหิน แคบจริงๆ เฮ้ยเบาๆเบาๆ โอเค checkpoint 3ตรงนี้พื้นไม้ แคบนิดนึง โอ้ยเกือบ โอเค ตรงนี้เบาๆเบาๆโอเค เฮ้ยเราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนี่หว่าเนี่ย เฮ้ย ไต่ขอบทำไม ไอ้ข้างล่างนั้นคือทางที่เรามานะ มาตรงนี้มาตรงนี้ เอ้ย อันนี้อะไรจุดหมายใช่ไหม เย้ อะไรอะ โว ซากุระ ยังมีอีกอ่ะยังไม่จบ ไม่เป็นไรไม่จบแต่เราก็อยากเล่นสักด่านหนึ่ง โอ้โห สวยจัดสวยจัด พื้นเป็นสีชมพูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยล้อติดเฮ้ยล้อติด ล้อติด อะไรเนี่ย เออเรา นี่รีไว้ เออนี่ข้ามมาฝั่งนี้เลยดีแล้วดีแล้ว อ๋อ ตรงนี้มีรถขวางอยู่ เอ้ยสองคนนี้ยังไงเนี่ย เออปล่อยเข้าไป เว้ย รีไว้ สวย เออตรงนี้ไม่ได้แล้วทางแคบ ตรงนี้ ตูดไป เอ้ย โอเคพอแล้วพอแล้วโอ้ อะไรไม่รู้ ขับยากจัดเอ้ยไม่ใช่ขับยากดิคือฝีมือขับเรามันไม่ดีอะ โทษเกมไม่ได้โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ